เรามาว่าต่อในการมองฮวงจุ้ยด้วยหลักของเหตุผลนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของที่ดินเอ่ยที่เขาบอกกันว่าที่ดินลักษณะของฮวงจุ้ยที่ถูกต้องก็ควรจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมไม่ควรเป็น ป้านหรือสามเหลี่ยม อันนั้นแน่นอนเหตุผลหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องการจัดวางว่าเราได้ลักษณะของที่ดินมา ถ้าเป็นที่ดินสี่เหลี่ยมการจัดวางจะง่ายสะดวกแล้วก็ใช้พื้นที่แต่ละมุมได้ มีเหตุผลและก็คุ้มค่ามากกว่า ในลักษณะของถ้าที่ดินเป็นป้านหรือเป็นมุมเหลี่ยมในส่วนของมุมเองนั้นก็จะเป็นจุดบอด ซึ่งก็จะทำให้เกิดประโยชน์ได้น้อยกว่า อันนั้นก็คงน่าจะเป็นเหตุผลหลักในการเลือกที่ดิน ส่วนอีกส่วนหนึ่ง อย่างเช่นมีบ้านแล้วต้องการที่จะด้านหน้าเป็นแม่น้ำด้านหลังเป็นภูเขา อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของหลักฮวงจุ้ยที่เขาแนะนำ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของถ้าหน้าบ้านเรามีแม่น้ำหรือมีน้ำอะไรเนี่ย มันก็จะทำให้อากาศดีในส่วนของหน้าบ้านที่ไอระเหยของน้ำมันจะขึ้นมา แล้วถ้ามีลมพัดเข้ามาจากหน้าบ้านก็จะทำให้รู้สึกว่าบ้านเราเย็นสบายนะฮะ อันนั้นคือหน้าบ้าน ในส่วนหลังในสมัยก่อนที่เขาเชื่อกันว่าถ้าหลังเป็นภูเขาจะมีความรู้สึกมั่นคงแข็งแรง อันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ถ้าด้านหลังเราปิดกั้นด้วยเป็นภูเขา เราจะรู้สึกปลอดภัย ไม่รู้สึกว่ามีใครมาอยู่ด้านหลังบ้าน เรามองออกไปในสภาพหน้าบ้านอย่างเดียว ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นคง นี่คือเรื่องของเอ่อหน้าบ้านแม่น้ำหลังภูเขา อีกส่วนหนึ่งจนในปัจจุบันที่เขาเอามาคุยกันต่อว่าวางอ่างหรือวางอะไรไว้หน้าบ้าน ก็เป็นลักษณะในเหตุผลเช่นเดียวกันว่าถ้ามีน้ำอะไรอยู่หน้าบ้าน ไอระเหยของน้ำก็จะทำให้เรารู้สึกสบาย แล้วก็จะเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งด้วยที่ทำให้เรามองเห็นทางเข้าหลักว่าสมมุติว่าเอาตรงนี้เป็นบ่อน้ำ นี่คือลักษณะหนึ่ง แล้วก็ในเรื่องเข้ามาภายในบ้านเองในห้องรับแขกที่มีลักษณะดีคือโปร่งสูงโล่งจะทำให้ค้าขายร่ำรวย อันนี้แน่นอนว่าถ้าเราทำลักษณะของห้องรับแขกที่เป็นลักษณะนั้น เราจะรู้สึกสบาย สบายใจ สบายอารมณ์ แล้วก็สามารถจะใช้ห้องนั้นได้นานในกรณีที่มีแขกมาบ้าน เราก็จะพานั่งห้องนั้นแล้วก็พูดคุย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานได้ระยะเวลานานๆ รู้สึกสบายไม่อึดอัด มันก็จะทำให้เรามีจิตใจสบาย แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำซึ่งอาจจะเคยพูดไปแล้วในบางคลิปนะครับ ว่าอยู่ตรงจุดไหนที่จะดี เน้นไปในเรื่องของอากาศปลอดโปร่ง อย่าเอามาไว้ในจุดมุมอับ ประมาณนี้ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อน ในเรื่องความเชื่อนั้นมีสิ่งที่เรื่องของฮวงจุ้ยก็ดีหรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ดีในโบราณก็ดีอีกมาก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เราจะมาเล่าให้กันฟังต่อครับ